สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอัจฉสตอรี่อีกครั้งนะคะ วันนี้อัจฉสตอรี่จะพาเพื่อนๆไปดูรีวิว เที่ยวงานกาชาดกันค่ะ วันนี้นะคะจัดขึ้นเป็นวันแรกเลย ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศข้างในกัน แอบแม่มาเที่ยวนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ พวกเราครูสังคมนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ขอรับบริจาคจากพี่ๆนะคะ เพื่อไปบำรุงบำรุงโรงเรียนนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ
ปีน่ากินมาก
กางเกงยีนใหม่ๆ ปกติขายร้อยเก้าเก้าลดเหลือร้อยแปดสิบบาท เดินเข้ามาเลือกเลยครับ กางเกงยีนใหม่ๆ ปกติขายร้อยเก้าเก้าลดเหลือร้อยแปดสิบบาท เดินเข้ามาเลือกเลยครับ
เมื่อกี้นะคะ เราเจอร้านเคปิ้งนะคะ เราจะไปลองกินเนื้อจระเข้ครั้งแรกกันค่ะว่าจะเป็นยังไงไปค่ะ ไปฝั่งนี้ก่อนปะ
ถือว่าสุดยอดนะครับ วันนี้ถือว่าอากาศปลอดโปร่งดีนะครับพี่น้องมาเที่ยวทำงานกันถือว่าวันนี้มีถือว่ามีคอนเสิร์ตมีมรสพ
มางานกาชาดก็ต้องจับกะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ
นะครับเที่ยวทำงานกันสนุกสนานแล้วก็
เออตักไข่
แวะมารุ่นรับโชคกับทางร้านมัจฉากระชาของพวกเรานะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เริ่ม ปีแรกเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้านั้นมีการกระจายแพร่ระบาดไปทั่วนะครับช่วงนั้นก็เครียดกันการขยักผ่อนคลายแล้วล่ะนะฮะ
สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม สองใบค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ
รู้ว่าจะได้อะไรแต่ว่าก็จับ
ท่านก็ได้ มี การปรึกษาหารือในงานกาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับปีนี้ ถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ถึงวันที่ยี่สิบเก้า
เป็นวันเนี่ยสิมีบัตรพิเศษชื่อสิมีเป็นรถยนต์เป็นรถนี่แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแต่ไม่เป็นไรครับตรงร้านมัจฉากาชาดตรงนี้มีรางวัลใหญ่เหมือนเดิมอาทิเช่นนะครับ
จักรยานยนต์
จักรยานยนต์
นะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ
มอเตอร์ไซค์ จักรยานไฟฟ้า
ขับรถจักรยาน
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเยอะแยะอีก
พี่น้องซื้อบัตรยี่สิบบาทอาจจะได้หมดนะครับจะเป็นโมฆะ
โอ้จะเป็นโมฆะเนาะพี่เนาะ
นำไปให้กับทางเจ้าที่เขาเปิดให้
ที่เราอยู่ตรงบูธ
ครับท่านได้รางวัลอะไรก็รางวัลนั้นแหละนะครับรางวัลใหญ่รับรองนะครับท่านได้แน่นอนนะครับถ้าท่านได้รางวัลใหญ่ๆไปนะครับรับรองว่าทางร้านปัญหากาชาติวันนี้มีแต่ให้
รางวัล ครับผมครับ ครับ
รับรองว่าประกับมือเปล่า เออ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ยังรออยู่ในบ่อ
ยังรออยู่ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ลงแล้วนะครับลงในบ่อแล้วนะครับ
อ่าท่านผู้ว่าของเราครับท่านผู้ว่าของเรา
ยังไม่ท่านมีผู้โชคดี
ยังก่อนท่านเด็กออกครับยังอยู่ในบ่ออ่า
เออบ่ท่านได้ออก ออกแน่นอนพี่น้องครับตอนนี้เอายอมลงไปในบ่อบัญชากาชาติแล้ว
ครับผม
นะครับ
ไฟ
ครับประหยัดไฟ
ประหยัดน้ำมัน
เอามาสนับสนุนช่วยกันพี่น้องนะครับพี่น้องมาช่วยกาชาติมาดิบ่แน่ วันหน้ากาชาติจะจะมีส่วนช่วยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยวัตภัยอุทกภัยนะครับอาทิเช่นมูนี่ละทางด้านทางเงินมาจากกาชาติทางกาชาติพุทธข้ามเฮาน่ะไปซอยพี่ซอยน้อง
ครับผม
ในเมื่อพี่น้อง ได้รับความ ยังไงล่ะมีความ ที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าอย่างเป็นมูนี่นะครับทางกาชาติจังหวัด
สาร
ครับผม
นะครับทางที่ดีควรเขียนเบอร์โทรไว้ใน
อ่า
กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อของ
มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่ตั้ง
ของเด็กนะครับของลูกหลานของเรานะครับเพื่อป้องกันการพลัดหลงนะครับ
หน่วยงาน ถ้าเขาก่อนงานเรื่องที่มันมิจฉาชีพก็เพราะ
อันนี้อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
มีการ ละเว้นอยู่ที่
ไม่ต้องห่วงครับตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามของเรา
อ้าวรางวัลใหญ่มากแล้วเห็นบ่
มาอีกแล้วบอท่านเด็กขาตั้งพี่ครับ
เห็นกับพ่อทา เออครับผม
ครับบอท่านเด็ก
เออครับ
อะไรเอ่ย
ไม่ได้เอาถุงอะไรมาเลยอ่ะ ไม่ได้เอาถุงอะไรมาเลยอ่ะ
มาพี่ว่าไง พอหรือยังพอหรือยัง เอาแจกแถมให้หน่อยไหมอีกทียาวไปฮะ แถมให้กับสาวสุดสวยเบอร์สี่หน่อยแล้ว รอบนี้ยาวไป
ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบาทถูกๆเลยจ้ะ ฟิล์มกระจกไหมจ๊ะฟิล์มกระจกห้าสิบบา เราจะพลาดได้ยังไงคะทุกคนของชอบของเราแมลงทอดค่ะ คนเยอะ เฮ้ยโอ้ พี่เขียดทอดเลย เขียดทอด
ครับชิมได้ครับ มันมีสองตัวครับแต่ตัวแดงน่าจะไข่กว่าครับ
ไม้ละสิบบาทเลยค่ะ แล้วอยากให้
ไปชิมเนื้อจระเข้กัน แต่มันมืดอ่ะ เมื่อกี้นะคะ ข้างในมันแออัดก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อจะรีวิวเนื้อจระเข้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ พิมหยิบมาสองรสนะคะ เป็นรสหม่าล่ากับรสพริกไทยดำหรือ original จำไม่ได้ เออมีประมาณสามรสนะคะ ไม้ละสามสิบบาทนะคะ ดูจากภายนอกแล้วน้องเหมือน ไก่ย่างค่ะ เหมือนมากๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติให้ดูนะคะ อืม ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็รสชาติก็เหมือนเนื้อไก่จริงๆ แต่ว่ารู้สึกว่าน้องจะเหนียวกว่า อันนี้น่าจะเป็นรสพริกไทยดำค่ะ เหนียวอ่ะ <laughs> นี่ทุกคนหม่าล่าคือแบบฉ่ำมาก อืม หม่าล่าอร่อยมากค่ะทุกคน รสนี้ผ่านค่ะ เอาเป็นว่าอร่อยนะคะ ผ่านเลยให้รสหม่าล่าติดสิบเลย สรุปจากการที่เราไปงานกาชาดวันนี้นะคะ เราได้ของกินมาเยอะมากเลย อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ก็สนุกมากๆ งานใหญ่มาก แล้วก็คนเยอะมากด้วยนะคะ นี่ขนาดวันนี้เป็นวันแรก ที่สารคามนะคะ จัดวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ตามมากันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ลืมค่ะ ยังจบคลิปไม่ได้ นี่น้องเขียดขอ present ตัวนี้เลย น้องเขียดคือเห็นปุ๊บคือน่ากินมาก ดูน้องดิ เราขับรถมานานมันมันไม่ค่อยกรอบแล้วอะเหนียวอีกแล้วอะนั่นนะคะขาชี้เลยอะมันเหนียวมาก <laughs> ชอบกินเขียดนะคะแต่ว่าน้องเหนียวไปหน่อย วันนี้น้องเหนียวมากเลย ไปค่ะ เราจะจบคลิปกับน้องเขียดกันนะคะ จบคลิป กดปิด กดปิด